ความคืบหน้าการสร้างสะพานโค้งรุ้ง โครงการก่อสร้างสะพานโค้งรุ้ง ณ บวรราชธานีอโศก อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ตามแบบก็คือจะเป็นสะพานข้ามลำน้ำ ซึ่งไม่มีเสาสะพานขวางทางน้ำค่ะ ในส่วนของความกว้างของสะพานนั้นจะอยู่ที่ 13 เมตร ความยาว 20 เมตร ช่วงที่ผ่านมามีการตอกเสาเข็มและวางฐานรากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โครงการก่อสร้างสะพานโค้งรุ้งที่บ้านราชธานีอโศกนะฮะคือลักษณะโครงการก็จะเป็นสะพานข้ามลำน้ำซึ่งไม่มีเสากีดขวางทางน้ำ ตัวฐานรากของสะพานจะอยู่สองฝั่งของน้ำนะฮะก็ลักษณะสะพานก็จะเป็นโครงตัวสะพานจะเป็นเหล็กส่วนตัวผิวถนนผิวจราจรและพวกฐานรากพวกอะไรนี้จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับแล้วก็ความกว้างตัวสะพานกว้างเลนถนนนี่9 เมตรแล้วก็ทางเท้าข้างละ2 เมตรเป็นรวมเป็นความกว้างทั้งหมด13 เมตรเฉพาะตัวสะพานที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะยาว20 เมตรส่วนต่อลงมาก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็ช่วงข้างหน้านู้นก็จะเป็นทางเชื่อมไปยังถนนใหญ่นะฮะโครงการก็เริ่มสัญญาตั้งแต่วันที่8 มีนา 2565 ก็จะสิ้นสุดสัญญาที่วันที่4 ธันวาคมพอช่วงเริ่มงานช่วงแรกก็เดือนประมาณเดือนมีนาหลังจากที่เข้ามาทำงานก็จะเป็นพวกงานสำรวจเคลียร์พื้นที่และวางผังวางอะไรเพื่อให้ตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่ทางบ้านลาดต้องการ จากนั้นก็เราก็ได้สั่งเสาเข็มต่อตัวนี้ใช้เสาเข็มตามมาตรฐานของกรมทางหลวงเลยครับสามารถรองรับได้เหมือนรถทั่วไปตามถนนกรมทางหลวงเลยฮะพวกรถเทรลเลอร์รถลากรถอะไรสามารถข้ามได้ หลังจากตอกเสาเข็มแล้วแล้วก็หล่อฐานรากช่วงที่ทำงานหล่อฐานรากนี่ก็ยังสภาพดินฟ้าอากาศยังพอดีอยู่แต่หลังจากนั้นมาปีนี้ฝนมาเร็วช่วงพฤษภานี่ฝนเยอะเราทำงานลำบาก ตอกเสาเข็มเสร็จแล้วก็เทพื้นฐานรากแล้วก็หล่อกำแพงกันดินแล้วก็เป็นตัวที่รองรับสะพาน เหล็กนะฮะ พอวางโครงสร้างเหล็กเสร็จแล้วก็ตัวผิวถนนนี่ก็จะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะฮะ ช่วงนั้นก็อาจจะงานอาจจะต้องละเอียดนิดนึงงานจะช้านิดนึงเพราะเป็นงานรายละเอียดละ ซึ่งตอนที่ทำงานผิวถนนนี่ก็จะเป็นเดือนสิงหาคมที่จริงสิงหากันยาตุลาใน3 เดือนแทบน่าจะเสร็จ <laughs> เพราะฉะนั้น4 ธันวานี่อย่างไงก็ทันนะฮะ
ได้ฉลองแน่
ครับผมครับนะฮะสะพานตัวนี้ คนออกแบบคือเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเนี่ยได้ยึดมาตรฐานของกรมทางหลวงในการออกแบบฮะแล้ว การสร้างนี่ก็อิงตามมาตรฐานของกรมทางหลวง ทั้งหมดเลยนะครับของกรมทางหลวงก็อิงมาตรฐานโลกอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆอิงมาตรฐานของอเมริกา
แสดงว่าความปลอดภัยนี้100%
ทั้งความปลอดทั้งมาตรฐานอะไรทุกอย่างเป๊ะของกรมทาง 100% เป๊ะหมดเลยครับทั้งความปลอดภัยและก็ความมั่นคงแข็งแรงอายุการใช้งาน
กระทั่งวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมา คานเหล็กสะพานจำนวน 7 ตัว ถูกลำเลียงมาจากจังหวัดสระบุรี มาถึงราชธานีอโศก และมีการประกอบจนแล้วเสร็จภายใน 3 วัน พ่อครูท่านเมตตาไปนั่งดูงานทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายเลยล่ะค่ะ
เหล็กที่นำมาใช้นี่ก็จะเป็นเหล็ก AS 400 ซึ่งเราได้นำมาประกอบเป็นโครงสร้างเหล็กในครั้งนี้นะครับนะได้ผ่านการตรวจสอบ จากกรมวิทยาศาสตร์ งานโครงสร้างเหล็กเนี่ยเราได้เริ่มทำตั้งแต่เดือนเมษายนได้ทำการตัดประกอบเชื่อมแล้วก็ ทำการตรวจสอบด้วยกระบวนการ UTMT หรือ ผลเอ็กซเรย์นะครับนะใช้เวลาในการผลิต 3 สัปดาห์หลังจากนั้นเราก็ได้นำโครงสร้างเหล็กนี้ ทำการพ่นทรายทำสี จากนั้นมา เราได้รอทางโครงสร้างฐานรากได้ทำการทำตอหม้อให้เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราทำสีเสร็จเราก็ได้การทำการขนย้ายจากจังหวัดสระบุรีเดินทางตั้งแต่ 15 มาถึงหน้างานที่อุบลราชธานีเนี่ยวันที่ 16 เราพอมาถึงเราก็ได้ทำการติดตั้งในวันนั้นเลยการทำงานในวันนั้นก็อุปสรรคก็ไม่ได้มีอะไรก็ถือว่าฟ้าฝนก็ดีงานติดตั้งของเราเนี่ยใช้เครน50 ตันและ 25 ตันในการติดตั้งนะครับใช้เวลา 1 วันยกคานทั้ง 7 ตัวเนี่ยขึ้นได้สมบูรณ์เรียบร้อยดีโดยไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับนะส่วนวันที่ 2 มาเราก็ใส่ bracing ยึดน็อตนะครับนะส่วนวันที่ 3 เราก็ได้ torque น็อตเก็บสีทำความสะอาดชิ้นงานนะครับวันที่ 3ตามจริงๆแล้วมันก็เร็วกว่าแผนจริงๆเราตั้งเป้าหมายว่าจะทำ1 สัปดาห์แต่จริงๆอ่ะงานประกอบเหล็กเนี่ยทำมาจากโรงงานค่อนข้างแม่น เลยไม่เกิดปัญหาทำให้งานเราได้มีประสิทธิภาพและคุณภาพที่ดีขึ้นให้งานเราเสร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีภายใน 3 วันนะครับนะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทางราชธานีอโศกที่ให้ความไว้วางใจ กับทีมงานห้างหุ้นส่วน WC Construction ได้ทำงานโครงเหล็กในครั้งนี้และผู้ที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณหากมีโอกาส อื่นๆให้เราได้รับใช้ในส่วนเรื่องงานเหล็กงานก่อสร้างเรายินดีเป็นผู้เสนอตัวที่จะเข้ามาทำงานให้ราชธานีอโศกในครั้งต่อๆไป หวังว่าคงได้รับการสนับสนุนและให้โอกาสทางทีมเราเนี่ยได้เข้ามาทำงานในครั้งนี้ครั้งอื่นๆต่อไปด้วยขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ณ ตอนนี้ถือว่างานที่เป็นส่วนฐานและงานส่วนใต้ดินเสร็จสิ้นแล้ว ลำดับต่อไปคือการทำคอนกรีตเสริมเหล็กด้านบนสะพาน และทำถนนเชื่อมกับสะพานทั้งสองฝั่งตามแบบโมเดลค่ะ